ขอเข้ามานมัสการพระเจ้า ขอเข้ามานมัสการพระเจ้า ด้วยทางชีวิตของเรา เราขอนมัสการพระเจ้าด้วยทางชีวิตของเรา ไม่ใช่เพียงแค่บางส่วน แต่เราขอนมัสการพระเจ้าด้วยทั้งหมดในชีวิตของเรา เหมือนที่พระองค์ทรงประทาน องค์พระเยซูให้กับเรา พระองค์ให้ สิ่งที่ดีและล้ำค่าที่สุดกับเรา คือการที่พระองค์ส่งพระบุตรของพระองค์มาเพื่อเรา นี่คือของขวัญ ที่พระเจ้าประทานให้กับโลกนี้ พระเยซูเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด ที่โลกนี้ได้รับไว้ จากพระเจ้า และเมื่อเราค้นดูแล้ว หากเราจะมอบสิ่งหนึ่ง ที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้า ก็คงจะเป็นชีวิตของเรา ที่เราจะมอบทั้งหมดให้กับพระเจ้า มอบความรัก มอบทั้งหมดทั้งสิ้นในชีวิต มอบกำลังมอบความสามารถมอบทุกอย่างที่เรามี ต่อพระเจ้า ข้าพระองค์ขอเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยทั้งหมดในชีวิตของข้าพระองค์ มอบถวาย เป็นเครื่องบูชา ถวายแด่พระเจ้า ข้าพระองค์ไม่ลืมว่าข้าพระองค์ ได้รับสิ่งที่ดี และการช่วยกู้ ข้าพระองค์ไม่ลืมว่าข้าพระองค์ เคยเป็นอย่างไรมา ชีวิตของข้าพระองค์เคยเป็นอย่างไรมา ข้าพระองค์ไม่ลืม พระคุณ ความเมตตาและความแสนดีของพระองค์ ที่ทรงมีต่อชีวิต ข้าพระองค์จึงขอเข้ามาหาพระองค์ และนมัสการพระองค์ มากกว่าเสียงเพลง แต่คือการนมัสการพระองค์ มอบถวายทั้งชีวิตให้กับพระองค์ ชีวิตที่ข้าพระองค์จะดำเนิน ด้วยการเชื่อฟังพระองค์ ชีวิตที่ข้าพระองค์จะดำเนินด้วยความรักที่ข้าพระองค์มีต่อพระองค์ ชีวิตที่ข้าพระองค์จะมอบถวาย สิ่งที่ดีที่สุด ที่กลั่นออกมาจากหัวใจของข้าพระองค์ ตลอดวันเวลาที่ข้าพระองค์ อยู่ในแผ่นดินนี้ ข้าพระองค์จะอยู่เพื่อ นมัสการพระเจ้า และข้าพระองค์จะใช้ทุกสิ่งที่ข้าพระองค์มีเพื่อนมัสการพระเจ้า ข้าพระองค์จะใช้คำพูดของข้าพระองค์เพื่อสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า ข้าพระองค์จะนมัสการพระเจ้าด้วยทั้งหมดทั้งชีวิตที่ข้าพระองค์มี ขอพระองค์ครอบครอง ขอพระองค์ครอบครองทั้งหมดทั้งชีวิตของข้าพระองค์ และขอให้ชีวิตของข้าพระองค์เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อข้าพระองค์มอบถวายแล้ว เป้าหมายในชีวิตของข้าพระองค์ จึงไม่ใช่เป้าหมายเดิมอีกต่อไป แต่เป็นเป้าหมาย ที่ข้าพระองค์จะอยู่เพื่อ จุดประสงค์ของพระองค์น้ำพระทัยของพระองค์ หรือสิ่งที่พระองค์ปรารถนาและต้องการให้ข้าพระองค์ทำ ในโลกนี้ เพราะข้าพระองค์ทราบสิ่งหนึ่งว่า ในสวรรค์ไม่มีการงานใดๆให้ข้าพระองค์ทำแล้วนอกจากการที่ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์นมัสการพระองค์ชื่นชมในความงามและพระสิริของพระองค์ แต่ก็ในขณะที่ข้าพระองค์อยู่ในโลกนี้ ข้าพระองค์ยังสามารถที่จะกระทำ ข้าพระองค์ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตของข้าพระองค์เพื่อนำคนกลับมาหาพระองค์ได้ ขอพระองค์ช่วยข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์จะอยู่เพื่อพระองค์ ข้าพระองค์จะอยู่เพื่อพระองค์อย่างแท้จริง ข้าพระองค์จะไม่ละอายที่ข้าพระองค์จะประกาศ ข้าพระองค์จะไม่ละอายที่ข้าพระองค์จะยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ จะป่าวประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นทางรอด โอ้ข้าแต่พระเจ้าค่ะ นี่คือความจริง ที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนได้ ไม่มีคำโกหกไหนๆ ที่จะหักล้างความจริงนี้ ขอพระองค์เมตตาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ขอทรงใช้ข้าพระองค์และผู้รับใช้ของพระองค์ทั่วโลกนี้ ที่จะประกาศ และนำคน ที่หัวใจของเขา แสวงหาคำตอบ ที่แท้จริงในชีวิตของเขา ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าจะได้พบกับพระองค์ ผู้ที่ถ่อมใจลง จะได้รับการช่วยกู้ พระบิดาเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทำการของพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้าต้องการคนที่ ยอมให้พระเจ้าใช้ พระองค์ต้องการคนที่ยอมจำนนต่อพระเจ้า และยินดีเต็มใจที่จะให้พระองค์ทรงใช้ ข้าพเจ้าสัมผัสได้ว่า พระเจ้ากำลังเรียกร้อง ผู้ที่เต็มใจ และยินดี ที่จะให้พระเจ้าทรงใช้ หากพี่น้องคือคนนั้น ขอให้ท่านยกมือขึ้นมา พระองค์ต้องการคนที่จะออกไป ประกาศ ข่าวประเสริฐ และนำ คนที่หลงไปให้กลับมาหาพระองค์ คนที่อยู่ในความทุกข์ยาก คนที่เขาไม่รู้เลยว่ามีผู้หนึ่ง ที่รักเขาและสามารถที่จะช่วยเขาได้ คนที่กำลัง ร้องไห้อยู่ เพราะความทุกข์ที่มัน อัดอั้นอยู่ข้างใน และเขาไม่รู้ว่า ใครจะสามารถช่วยเขาได้ ขอให้ท่านนึกถึงตัวท่านเองในอดีต ว่าท่านเองก็เคยเป็นคนเช่นนั้น ที่ท่านรำพึงในใจคร่ำครวญในใจ ว่าใครหนอจะช่วยฉันได้ เพราะท่านรู้ว่ากำลังของท่านนั้น ก็จำกัด ของคนที่ อยากจะบอกกับพระเจ้าในเช้าวันนี้ว่า ลูกอยู่ที่นี่พระองค์เจ้าข้าลูกยอม ลูกยอม ลูกยอมให้พระเจ้าทรงใช้ลูก ลูกจะออกไปประกาศ หรือถ้าพระองค์ต้องการให้ลูกพูดกับใคร ลูกไม่รู้ว่าใคร ที่ในหัวใจของเขานั้น กำลังแสวงหา พระเจ้าอยู่ ขอพระองค์นำลูกไปพบกับเขา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าข้าลูกขอพระองค์เมตตาเช้าวันนี้ พระเจ้าข้า มีคริสเตียนจำนวนไม่น้อย ที่ ได้รับพระพรจากพระเจ้า แล้วเขารู้สึกว่าวันนี้ฉันสุขสบายแล้ว แล้วเขาก็ ชื่นชมยินดีอยู่ในพระพรที่พระเจ้าประทานให้กับเขา แต่ก็ลืมที่จะหันกลับไป มอง ว่ายังมีคนอีกมากมาย ที่พระเจ้าทรงรักและทรงห่วงใย เขาไม่สนใจ ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นยังไง ในขณะที่ยังมี คริสเตียนอีกจำนวนมาก ที่หัวใจของเขานั้น ยินยอมต่อพระเจ้าจริงๆ และพระองค์ก็ประทาน หัวใจของพระองค์ความรักของพระองค์เข้าไปในหัวใจของคนเหล่านั้น ที่เป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งเฉยได้ ไม่สามารถที่จะปิดปากอยู่ได้ ไม่สามารถที่จะนั่งกินนอนกินอยู่บนพระคุณและพระพรของพระเจ้าเพียงอย่างเดียวได้ มันมีบางอย่างในหัวใจของเขาที่มันคอยเผา และทำให้เขาเองนั้น ต้องพูด ข้าพระองค์ต้องการ ที่จะได้รับประสบการณ์ ที่หัวใจของข้าพระองค์ จะไม่เพียงแค่อิ่มในพระคุณ และชื่นชมในพระพรเท่านั้น แต่ข้าพระองค์ต้องการประสบการณ์ ที่ข้าพระองค์ได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อผู้อื่น จนทำให้ข้าพระองค์ไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งเฉยได้อีกต่อไป ข้าพระองค์จะไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยได้อีกต่อไป ขอให้แรงขับเคลื่อนนี้ไม่ได้มาจากความคิดของข้าพระองค์เอง แต่ขอให้แรงขับเคลื่อนนี้มาจาก พระทัยของพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้า ที่เคลื่อนในหัวใจของข้าพระองค์ ตลอดเวลา ทั้งยามตื่นและยามหลับ และขอพระองค์นำข้าพระองค์ไป ยังผู้ที่ รอคอยพระองค์อยู่ เพราะแผ่นดินของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้ากว้างใหญ่ไพศาล เพียงพอที่มนุษย์ทั้งโลกนี้ จะไปอยู่ที่นั่น ยังมีที่มากมาย สำหรับคนอีกมากมายที่จะได้รับความรอด ข้าพระองค์อธิษฐานขอเช้าวันนี้ ที่พระองค์จะเคลื่อนและทำงานในหัวใจของผู้ที่รักพระองค์และยินยอมต่อพระองค์ในเช้าวันนี้ และส่งพวกเขาออกไป นำลูกของพระเจ้าให้กลับมาหาพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์อวยพรแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ทุกคนที่ยินยอมต่อพระเจ้า และให้พระเจ้าทรงใช้ ขอพระองค์อวยพรแก่ทุกสิ่งที่เขาทำสนับสนุนเขา เขาจะไม่ขัดสนสิ่งดีใดๆเลย เพื่อเขาจะสามารถใช้ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเขาเพื่อปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ถ้าพระองค์จะใช้ผู้ใด ถ้าพระองค์ต้องการ ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ และข้าพระองค์ยินดีให้พระองค์ทรงใช้ ขอการทรงสถิตของพระเจ้า อยู่กับทุกคน ที่ปฏิบัติรับใช้พระองค์ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ในพระนามพระเยซู